สำเร็จไหมเนี่ย
จังเลยอ่ะ
นี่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 
ซ้อมเพลงซ้อมเพลง
กุ้งปาปริก้าค่ะ
นี
ขอบคุณครับ
่
นี่พิเศษเลย
เฮ้ยไม่ได้ดิเราต้องให้ birthday girl ก่อนโทษที
Birthday girl
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่
ได้ใช่ไหม
เมนูนี้นี่ชื่ออะไรนะพี่
ได้
กุ้งปาปริก้า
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 โอเค
ขอบคุณค่ะ
แต่ต้องบอกเลยตั้งแต่ทำรายการมานี่เป็นการทำอาหารที่จริงจัง
จริงเหรอ
ใช่ทำสองเมนูคือ
ที่สุด
ตายแล้วตอนแรกพี่ก็เข้าใจว่าแบบ
มีปิ้งขนมปังปัง
เบรกรายการครึ่งวันเพื่อรอพี่ตินาทำ กุ้งปาปริก้าให้เสร็จเนี่ย
เขาไม่ได้ perfectionist ไงมันต้อง perfect จริงๆไม่งั้นเนี่ยเขาไม่ปล่อย
ใช่
เอ้ยแต่ผมชอบที่พี่วิลลี่
อร่อยไหมอร่อยไหมได้ไหม
ผมชอบที่พี่วิลลี่พูดอะบอกว่ารุ่นนี้เขาต้องอย่างนี้
เขาต้องอย่างนี้
วิธีคิดเขาคือเขาเป๊ะ
คือพี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังกับทุกอย่างที่พี่ทำ
อืม
อย่างพวกงานถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเรารับงานหนึ่งมาแล้วเนี่ย
ครับ
คือถ้าพี่คิดว่าพี่ไม่สามารถ เต็มที่ได้อะ
อืม
พี่ก็ไม่เอาแต่ว่าถ้าพี่รับงานแล้วพี่ต้อง
อืม เต็มที่
เต็มที่ใช่
แล้วแต่งหน้าทำผมมาพี่ต้องเป๊ะ
พอ
เออ
ไหม
ก็ประมาณหนึ่งใช้เวลานานมากในการแต่งหน้าทำผมใช่แต่ช่วงหลังดีขึ้นนะพี่ก็เริ่มบอกว่า
จริงเหรอพี่
ปล่อยๆบ้าง
ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆไม่มีใครเห็นเราเห็น
ฮะ
แต่คนอื่นอาจจะไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าคิ้วโก่งไม่เท่ากันนี่มีปัญหาไหมีพี่
ม แต่ว่าถ้าเยอะมากพี่ก็จะรู้สึกตัวเอียงๆนึกออกป่ะ พี่เป็นคนที่แบบไม่พี่เป็นคน
ยังไงตัวเอง
มันไม่เท่ากันใช่ไหม
ที่ไม่ชอบอะไรไม่
ไม่
ไม่ไม่
เท่า
balance
สมมาตร
ไม่ชอบเลยแล้วก็แบบว่าเวลาที่แบบว่าเรา แต่งหน้าเนี่ยพี่ต้องคอยอย่างนี้ตลอดเลย คิ้วหางตา เท่ากันไหมอันนี้ข้างนี้จริงๆวันนี้ก็มีความนิดนึงนะแต่ว่ามันธรรมชาติก็เลย
อืม ฮะ อืมอืมคอนเสิร์ตเนี่ยทำผมแต่งหน้าพี่ใช้เวลานานเท่าไหร่
3 ชั่วโมง
อุ้ย
ใช่พี่นั่งรถไปเชียงรายเลยนะเชียงใหม่เชียงรายเลยนะ
นั่ง 3 ชั่วโมง
ฝังใจฝังใจ
คือแบบค่อยๆไปทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆไม่ใช่แบบเร่งนะคือแบบค่อยๆทำค่อยๆ
แต่เรียกว่าแบบเหมือน
ค่อยๆดูอืม
ดูค่อยๆอะไรเงี้ย
คือมันเหมือนคนไม่เสร็จใช่ป่ะพี่เหมือนแต่งเอ้ยอันนี้แล้วแต่แก้หน่อยอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
มีเติมมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
อ๋ออย่างงั้น
อืม
เฮ้ยผมเคยถามเอ๋เหมือนกันนะว่าเคยมีช่างเหมือนกันลักษณะนี้ที่แบบแต่ง3
นิดนึง
ชั่วโมงแต่งกันได้ยังไงผู้หญิงนั่งได้เนาะ
อืม
โอเคนะ
ครับครับครับพี่
ก็โอเคนะโอเคนะถ้ามันสวยเพราะว่าเขาต้อง happy ไงหน้าเขาใช่ไหมช่างก็จะไปเรื่อยๆแปลว่าเขาจะต้องเป๊ะตลอดเวลา
ใช่
อย่างเดียวที่จะทำให้เขาเป๊ะตลอดเวลาได้โดยที่ไม่มีการเสียวฟันเวลามีอาการจี๊ดๆแปรบๆเลยเนี่ยก็คือเซนโซไดน์เท่านั้นเราต้องช่วย queen ของเรา
ไม่เก่งนะ เอาไปได้ยังไงเนี่ย
พี่ใช้คำว่าเก่ง
เขาเป็น queen
เก่งหรือ
พี่ใช้คำว่าเก่งใช้คำว่ากล้า
ถูไถไปเรื่อยเลย
เป็น queen ต้องดูแลสุขภาพโดยเฉพาะสุขภ ภาพฟัน
ดีที่สุดเลยก็ต้องดูแลสุขภาพช่องปาก
วันนี้เราก็เลยนี่จัดมาให้แล้วครับ นี่สำหรับแบบ Dancing Queen ของเรา เซนโซไดครับพี่คือเขาไม่ได้เก่งแค่เรื่องช่วยลดเสียวฟันนะครับ สูตรนี้เนี่ยคือสูตร Multi Care ครับเขามีถึง 3 พลังการปกป้องฟันให้ดีกว่า ช่วยลดการเสียวฟันได้ครับ แล้วก็มีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุและทำความสะอาดล้ำลึกลมหายใจหอมสดชื่น คุ้มครบจบปัญหาสุขภาพฟันในหลอดเดียวครับ ใช้ได้ทุกวันอย่างมั่นใจ เพราะเป็นยาสีฟันที่ทันตแพทย์แนะนำวันนี้มอบให้พี่ตินาไว้ใช้เลยครับ
ขออนุญาตนะครับมอบครับ
ขอบคุณค่ะ
เหมาะมาก
แต่ว่าในความ perfect ของพี่ตินาเนี่ย ในระหว่างทางก็มีความโก้กังกะละมังแตกอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันใช่ไหมฮะเห็นบอกว่าในคอนเสิร์ตเนี่ยมีเห็นบอกส้นท้องส้นเท้าหลุดคืออะไรฮะในส้นสูง
รองเท้าเหรอ
รองเท้า
ขอทิชชู่หน่อยค่ะ
สำลักเลยคิดดู
ไม่นานนี้ คือ รองเท้าเนาะที่เราใช้ทำงานเนี่ย
ครับ
มันก็คงถึงเวลาแล้ว ไปเล่นคอนเสิร์ตการกุศลที่ ภูเก็ตถ้าจำไม่ผิด บีบไปเลย หรือจะบีบใส่ของเราก็ได้
ใส่นี่ดีกว่าฮะ
แล้วก็ เต้นเต้นเต้นอยู่แล้วแป๊บหนึ่งเต้นเอ๊ะ พื้นมันทรุดหรือเปล่าวะเมื่อมาแล้วก็เอ๊ะอย่างเงี้ยแต่หันกลับไปมองเฮ้ยมันไปส้นลงมันอยู่ตรงนู้น
อ๋อส้นปักอยู่
ในระหว่างที่เราร้องเพลง
ส้นกระเด็นไป
หลุดไปเลย
ส้นไปแล้วอยู่หน้ามือเบสก็เห็นมือเบสเอาเท้าแบบว่าเคลียร์เก็บให้หน่อย
เขี่ยให้
อ๋อนั่นแหละเราก็เลยบอกว่า
แต่ดีที่มันไม่สูงมากใช่ไหมฮะ
ไม่สูงมากไหมพี่ไม่ใส่ส้นสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นระหว่างโชว์มันยังไม่จบ พี่ก็ต้องเขย่งข้างหนึ่งให้มัน balance กันนิดนึง
อ๋อ
หุยแล้วใจมัน
คนไม่มีใครรู้
ใจแบบพี่ตีนาขนาด
ไม่มีเสียฟอร์ม
ก็มีรู้ก็
ผมไม่เท่ากันน่ะยัง
ถ้าอยู่หน้าเวทีก็รู้
เออ
ก็คงเห็นว่าเอ๊ะอะไรแบบปุ๊บไปตรงนู้นอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็ตั้งใจเรียนนะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ตั้งใจเรียนภาษาไทยเขียนเขินภาษาไทยใช่ไหมพี่
เรื่องอะไร อืม
เดี๋ยว
ถามจริง
ภาษาไทยคืออะไร
ไม่ภาษาไทยพี่อ่านได้นะคืออ่านหมด
อ่านได้อยู่แล้ว
อาจจะช้าบางคำอาจจะช้าแต่ว่าเขียนไม่เป็น
เหรอ
เขาเรียนโรงเรียนฝรั่งเศสนะเธอ
พ่อพี่เป็นฟิลิปปินส์
ฮะ
ใช่
ใช่ไหมปู่พี่ฟิลิปปินส์ย่าพี่เป็นครึ่งฟิลิปปินส์สเปน
อืม
โอ้
ตาพี่เป็นฝรั่งเศส
โห
ยายพี่เป็น เวียดนามจีน
ว้ายลูก
เดี๋ยวนะพี่เอาทุกภูมิภาคอย่างนี้ไม่ได้นะครับพี่
ครึ่งเยอะมากเลยอ่ะ
พี่เขาให้ลองพี่ลองเขียน
เขียนอะไร
ภาษาไทย
ให้เขียนอะไรอ่ะ
ต้องได้ไหมอ่ะชื่อตัวเอง
ชื่อ
ให้ตัวเองอุ้ยลายมือก็ยังสวยกว่าโอ๋
ได้
ลายมือเด็กอ่ะ
อีกนะ
โอ้ย
ถูกป่ะ
โต
ถูก
อ่า
วิลลี่
ฮะ
วิลลี่
ไปอยู่เลยไม่เป็นไร วี
เอ้ยเขาลายมือสวยนะ
ลอลิงหรือเปล่า
เออ
ไม่บอก
ได้ใช่ใช่
วิลลี่สองลอลิง
วิลลี่
ใช่
สองอัน
ลอลิงสองอันใช่
มีไม้โทป่ะ
ไม่โถ
นั่น
ไม่
ได้
วิลลี่
วิลลี่
ได้มี
มาแล้ว
ต่อจากนี้ไปทุกคนเรียกผมว่าวีลี่
วิล
ไม่เอกไม่เอก
อันนี้
อ๋อไม่เอก
วิลลี่เหรอ
อาลี
วัน
พี่ไม่เคยเรียนภาษาไทยนะ
อืม
อ๋อ
คือไอ้ที่อ่านได้เนี่ยก็คือแบบโชคดีมากเพราะว่าตอนสมัยก่อนเนี่ยอายุประมาณ 11-12 ใช่ไหมมีเพื่อนบ้านที่ในซอยเราก็เล่นเด็กๆชอบเล่นครูสอนนู่นครูสอนเนี่ยอะไรเงี้ย เราสอนฝรั่งเศสเขาสอนภาษาไทยเรา
ใช้เวลานะกว่าจะได
เออเออ
ไม่แต่อย่างนี้พี่อ่านได้หมดนะ
ล็อก
อ่
ได้ไหมได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมพี่
เงี้ยได้
ดูเป็นสาวแกร่งมั่นๆมีช่วงเวลาดิ่งดาวเหรอ
ใช
ใช่ค่ะ
่
ช่วงเวลาเครียดบ้างไหม
อ่า
อ๋อ
มีวิธีจัดการกับความไม่สบายใจยังไง
ตอบตอบค่ะ
เออดีอ่ะ
ถามเองตอบเอง
ถามเองตอบเองสบายสบาย
มีอะไรนะช่วงเวลาเครียดไหมรู้ไหม
ดาวที่ดิ่งอืม
ก็มีนะก็มีเวลาช่วงเครียดพี่มันก็เหมือนทุกคนล่ะ
อืม
มันจะมีช่วง happy มันจะมีช่วงที่เรารู้สึก down มันจะมีช่วงที่เรารู้สึกเหนื่อยช่วงที่เรารู้สึกเบื่อ
อืม
มีหมดแต่ว่าพี่เป็นคนที่ เวลาที่รู้สึกแย่พี่จะไม่พยายาม อยู่ให้นาน
อืม
อืม
เราพยายามมองในสิ่งที่มัน positive แล้วเอาตรงนั้นน่ะมาดึงเราออกมามากกว่า
อืม
แต่ว่าพี่คิดว่ามันไม่ผิดคนเราถ้ามันเราแบบเราจะรู้สึกอยากร้องไห้ พี่ก็จะร้องเลยนะถ้าพี่แบบ feel อยากร้องไห้พี่ก็ร้อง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 แต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บพี่ก็
อืม
พอแหละ
อืม
เราต้อง move on เราต้องอะไรเงี้ยพี่ว่าพี่เป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งหรอไหมพี่เป็นคนที่อาจจะ ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรอบตัวพี่อ่ะพี่ไม่ได้แบบ ยึดติด
อืม
มาก
ครับ
ไม่ว่าจะอย่างเรื่องงานของพี่อย่างเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องชื่อเสียงหรือจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะพี่เป็นคนว่าพี่มองตัวเองว่าพี่เป็นคนทำงานคนหนึ่ง
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยมันจะมายึดติดกับตรงนั้นเนี่ยเราจะเป็นทุกข์เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด โอ้เริ่มซีเรียสแล้วนะ
ไม่ใช่
เออ
คนละเรื่อง
ไม่แต่ก็มีจริงจังมันเป็น
มันดีมันเป็นข้อคิดที่ด
เฮ้ย มันอยากฟังไงอยาก
ี
ไม่
ฟังอยู่ตลอด
ใช
มันเป็นแรงบั
่
เลยอ่ะ
นดาลใจให้กับหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่จบสวยมากเลยอ่ะ
ไปไกลมาก
จบแบบจบดีอ่ะเนี่ยมืออาชีพจริงๆโคตรเป๊ะเลยอ่ะ
เอาทีมงานตบมือหน่อยดิฮะเคลิ้มกันหมดเลย เออ
ทีมงาน production ของผมบอกเลยว่าน้ำตาซึมทุกคนเพราะว่ามันเป็นแรงบันดาลใจมากเลย
ชอบแล้วก็ยิ่งชอบไปอีก
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยครับอาหารก็อร่อยเนื้อคอนเทนต์บ้านเบิร์นก็สวย
บ้านก็สวย คนก็สวย
คนก็สวยโอ้โหแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในวงการบันเทิงมา35ปีแล้วนะ
ไม่แต่
ยี่น้อย2
ก็
ปีเอง
อายุ35แล้วก็ขอให้อยู่ได้อีก35แล้วกันนะครับ
ขอบคุณพี่ตินาครับ
ขอบคุณมากครับพี่ตินาครับ
ขอบคุณครับ
เต็มอิ่มจริงๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
เต็มอิ่ม
มาแล้วสิ่งหนึ่งที่คือมาคุยกับพี่ตินาวันนี้นะสิ่งหนึ่งที่ได้ความรู้คือพี่ตินาเป็นคนตลกและสนุกมาก
ใช่ใช่ใช่
มากคนไม่ค่อยรู้
แต่ก่อนเราไม่เคยคิดว่าพี่จะเป็นคนเมามันขนาดนี้
แต่พี่ก็ไม่ได้หัวเราะอย่างนี้นานมากนะตลกจริงๆอ่ะสนุกชอบ
พี่หัวเราะน้ำตาไหลทุกเบรกเลยครับผม
สนุกมาก
อ่ะพี่ตินาปิดให้หนูหน่อย
ตัวติดตามได้นะคะในวันที่ on air วันที่อะไร
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อาทิตย์
ครับ
ครับ
ค่ะ
วันอาทิตย์บ่าย 2:15
ทุกๆวันอาทิตย์
วันอาทิตย์บ่าย
น.
2:15 น.นะคะ
จะแย่งงานเราแล้วอะ
ชมทางทีวีกด33
ดูทางทีวีกด 33
33ค่ะ
แล้วถ้าช่อง
ใช่ป่ะ
YouTube ติดตามช่องเงาะทีวี
ถ้าช่อง YouTube ติดตามช่องเงาะทีวีนะคะ
อ่า
วันนี้ลาไปก่อน
วันนี้นะคะพวกเราทุกคนคุยกันสนุกมากๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ขอบคุณครับพี่นะนี่ไงรับงานพิธีกรแล้ว
ชิบหายแล้ว
รับงานพิธีกรแล้ว
ชิบหายแล้วทำได้ดีกว่าพวกเราอีกว่ะ
พวก
ไอโอเริ่ม
เรายังนั่ง
พี่สั่นแล้วเนี่ย
เครียด
แทนโอเลยไหม
พี่ตินา
โอ้
เออ
โอ้ บายบาย
นั่นน่ะ
ตีท้ายครัว